เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามีถึงสามเบจิโต้บลูด้วยกันนะครับ Triple เบจิโต้บลูเอาจริงเบจิโต้บลูที่มันเก่งสุดมีแค่ตัวเดียวก็คือเบจิโต้บลู อี ซี เอ พี เอช วาย นะครับ อันนี้คือนับเป็นเบจิโต้บลูที่ว่าไม่ได้แปลงร่างนะครับ เป็นเบจิโต้บลูแบบว่าเบจิโต้บลูมาให้เลยอ่ะ อันนี้คือเป็นโต้บลูที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าในอนาคตก็คิดว่าอนาคตเนี่ยตัวอย่าง อี ซี เอ ตัวสีเขียวจะเก่งกว่า แต่ว่ามันยังไม่ได้ อี ซี เอ ไง ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ แต่ผมก็อยากดูว่าเวลามันจัดเบจิโต้มาพร้อมกันสามคนเนี่ย มันจะได้ขนาดไหนกันเชียวนะ เพราะว่าระบบชื่อซ้ำนี่คือมันเข้ามาในเซิร์ฟเราแล้วนะครับผม นะ ก็ไป ถึงแม้ว่าจะทำตัวละครชื่อซ้ำในทีมเดียวกันได้ แต่ว่าลิงก์ยังคงลิงก์ด้วยกันไม่ได้นะ เออ ก็เป็นสิ่งที่แบบถูกต้องแล้ว ถ้าลิงก์ด้วยกันได้นี่คือมันจะเกมมันจะพัง ถ้าตัวละครชื่อซ้ำมันสามารถลิงก์ด้วยกันได้นี่คือเกมพังแน่นอนผมบอกเลย พังแน่ๆนะฮะ ผมยังไม่ใช้เทมแล้วกันนะ พอดีกะจะมาเอาเทมมา speedrun ในการจบด่านได้ไง เออ เอามาเร่ง damage เพิ่มด้วย แต่ขอ ขอ ขอจังหวะจัด turn ที่ดีก่อนแล้วกัน turn นี้ลิงก์ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ผมจะให้เบจิโต้บลูเขียวไปอยู่คู่กับ เอาจริงคู่กับเบจิโต้บลูซูเปอร์ไซย่านี่ก็ถูกแล้วนะ เออ จะได้ damage ที่ไกลมากๆนะครับ ไปละล้านห้านะฮะ turn แรกก็ติดเบิ้ลมาให้แล้วล้านห้าใส่เข้าไป critical อีกแล้วว่ะ ก็คือตีสามรอบไปแล้วไง ดูดิ นี่คือตัวละครลูกรักผมอะเนี่ย จะบอกให้ โอ้โห คิดถึงจริงๆเลยว่ะ การติดเบิ้ลแบบนี้มันช่างน่าคิดถึง อ้าว โดนเตะซะแล้วเพื่อนรักกู เพื่อนรักหรือลูกรัก ลูกรักต่างหาก อื้อหือ แสนหก เจ็บๆกันไปนะฮะ ข้อเสียของมันก็คือเรื่องความบางที่แบบว่าบางบางนะฮะ ผมก็เลยโดนแรงอยู่แล้วไม่แปลก ก็หวังว่า อี ซี เอ เนี่ย damage ไม่ต้อง buff เยอะก็ได้ <laughs> damage มันแรงอยู่แล้วนะ damage มันมันแรงมากอยู่แล้ว ขอแค่แบบเก็บ stack damage ได้ไวก็พอแล้ว พอ อี ซี เอ ผมอยากให้เกมไปเจาะจง buff ตรง defense ให้กับเบจิโต้บลูเขียวจะดีกว่า น่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเบจิโต้บลูเขียวตัวเมื่อกี้เนี่ยมันได้ defense เด้งจากการ อี ซี เอ มาระดับหนึ่งเนี่ย มันจะโคตรเก่งนะ เออ มันจะเก่งมากอะ มันจะแบบ god ไปเลยนะฮะ item ก่อน เป็นการ boost damage เข้าไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว turn หน้าดูกันว่า damage เบจิโต้บลูเขียวมันจะไปเท่าไหร่ จากเมื่อกี้ตีมาหลักล้านห้าล้านเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอ turn ถัดไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นเยอะกว่าชาวบ้านเยอะเลย มันจะ boost up damage แบบว่าไกลมากๆ เพราะว่าเขาได้ damage จากการ stack มาทั้งจาก passive แล้วก็จากไม้ตายเลยมันเลยแรงนะฮะ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับผม อีกแสนหนึ่งหน่อยไหม อีกแสนหกแม่งเท่าไป <laughs> มันเท่าบิวโต้บูเมื่อกี้เลยฮะ โอ้โห damage มันช่างรุนแรง แต่ยังไม่ตายยังรอดอยู่นะฮะ เลือดเยอะในทีมนี้มันเลือดมันเยอะมาก มาแล้ว โอ้โห support สองตัวว่ะ ผมว่าเธอนี่มีอาการหนักแน่ๆ อาการหนักที่มันเหรอไม่อะหนักที่กูเนี่ยดูเลือดแม่งเหลือนิดเดียวนะฮะ แล้วแต่ละคนนี่คือโดนไม้ตายไม่ได้สักนิดเดียวอ่ะ <laughs> แต่ละคนนี่คือโดนไม้ตายไม่ได้เลยอ่ะ เออ แม่งเอ้ย เอาไงดีครับเนี่ย <laughs> น่ากลัวซะเกินฮะ เบโต้บูเรา defense แปดหมื่นแล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่จุดสำคัญมาก ตรงนี้ผมกลัวว่ามันจะโดนไม้ตายเข้ามาแล้วจะตายไปเลย ผมขอใช้ item เพิ่มแล้วกัน เท่ากับว่าตอนนี้เราได้ buff damage จาก item มาสองชิ้นเลยอะเออ damage จาก item มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และบวกกับตอนนี้ support มีอยู่สองตัวนะครับ sup จากไม้ตายของเบโต้ซูเปอร์ซูเปอร์เบโต้นะครับสีฟ้าแล้วก็ support จากเบโต้ร่างผมดำตัวฟรีอีกเนี่ย โอ้โห แม่งปาไปสามล้านสี่ล้านถึงนะ เอาเขาเล่นแล้วเนี่ย อย่าดูถูกเบโต้บูตัวเก่าของผมนะเว้ย ขึ้นชื่อว่าลูกรักดาร์กเพย์นี่ไม่ไม่ทำให้ขายหน้าหรอกเรื่อง damage อะบอกเลย ดูขนาดเบโต้นี่สองล้านเก้ากับสามล้าน อือหือใช้ได้อันนี้ มาเดี๋ยวว่า damage ของเบโต้บูเขียวจะเท่าไหร่นะฮะ ดูกันนะฮะสามล้านสี่นะครับผม ตีไปแค่เมื่อกี้รอบแรกเท่านั้น ถ้าติดเบิ้ลสักนิดหน่อยก็ขึ้นเป็นหลักสี่ล้านได้นะ ไม้ตายหน่อยดิ นั่นไงสี่ล้านสอง <laughs> ไปเลย แต่นี้คือว่าผมใช้ item ไปเยอะไง เออ item มันทับซ้อนกันเยอะมากก็เลย damage แรงอย่างที่เห็นนะครับ แต่อันนี้คือผมเก็บ stack มาแค่หนึ่ง turn เท่านั้นนะ เก็บมาจากเมื่อกี้หนึ่ง turn เท่านั้น ก็เลย damage ก็เลยแรงนะครับ เอาจริงมันแรงกว่านี้ได้เยอะมากๆอ่ะ มันแรงกว่านี้ได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่า stack มันเต็ม passive น่าจะขึ้นหลักเจ็ดล้านแปดล้านได้ไหม อาจจะถึง ผมไม่น่าถึงขนาดนั้น แต่ว่าประมาณหกล้านนะถึงแน่นอน ผมบอกเลยหกล้านถึงได้นะครับ เพราะว่า item มันทับซ้อนกันไง เออ ถ้า passive มันเต็มได้ stack ไปถึงช่วง late game ก็โอ้โห สบาย damage นี่ไปไกลมากนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ damage ไปไกลก็จริง แต่ว่า defense นี่ยังคงง่อยเท่าเดิม <laughs> นะ เหมือนเดิม รอวันได้ อี ซี เอ นะครับผม สี่คำสั้นๆ สี่หรือห้าคำวะ รอวันได้ อี ซี เอ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ห้าคำอ่ะ หกคำ เบโตบูห้าปี ห้าล้าน ห้าล้านสองนะฮะ อือหือ ปรับก็ให้ ต่อยไปสี่หลอด ใส่ทาเลส ทาเลสก็ไม่น่าเอาอยู่ <laughs> item ทับกันน่ะ นี่เจ้าแห่งเบโตบูนะเว้ย นี่คือ God of เบโตบูนะฮะ เบโตบูห้าปีคือทุกอย่างนะฮะ นะ เบโตบูเหลือง อี ซี เอ มันเก่งก็จริงนะ แต่ว่ามันเก่งที่จังหวะไง แต่เบโตบูห้าปีมันตามแบบ มันตามมีตามเกิดไปเลยอ่ะ มันการันตีการติดเบิ้ลไปเลย ถ้าคุณปลดเส้นทางสองเส้นทางอัพ critical นำนะ โอ้โห มันคือสุดยอดตัวละครเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้าเบจิโต้บลูห้าปี นะครับ แล้ว turn นี้ก็เสี่ยงเหมือนกัน turn นี้น่ากลัวนะเอาเข้าจริงรู้ไหมน่ากลัวมากๆเลย แต่ว่าผมจะยอมผมจะลองเสี่ยงดูว่าผมจะสามารถไปไหวหรือเปล่า นะครับ ผมเชื่อมั่นนะว่า <laughs> เชื่อว่าอะไรวะมึงจะเชื่อจริงๆใช่ไหมเนี่ย เชื่อจริงๆใช่ไหม แน่ใจเหรอ เชื่อสิ ผมเชื่อว่าเบจิโต้ เราจะสามารถรอดมาได้นะฮะ เออผมเอา item แบบเป็น item สาย buff damage มาไง เออต้องเสี่ยงดวงสักตั้งเหรอวะ มันต้องเสี่ยงดวงสักตั้งไหม มันดีเหรอ มันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีเลยอ่ะ แน่ใจเหรอบอล แน่ใจสิ แน่ใจหน่อย เนี่ยแหละชอบประมาณนี้แหละครับแม่งก็ตายก็โง่อย่างนี้เองก็ไม่ต้องโทษใครเลยโทษตัวเองนะฮะ แต่ก็ผมมาขนาดนี้แล้วอ่ะ มาเป็นสายการใช้ item ในการ speedrun แล้วอ่ะ แบบใช้ item damage ไปแล้วไง ป้องกันก็ไม่ได้มีหนาแล้วไงก็เลยใส่ไปเลยฮะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นตรงนี้ ไม่มีคำว่าเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น ใส่เข้ามาเลย อ่าฮะ ยังคงไม่โดนไม้ตายนะ ตรงเบโต้เขียวนี่มีเรื่องแน่ๆสามล้านหนึ่งฮะ ขอติดเบิ้ลสักสามทีมันจะมันจะฟินมากๆเลยหูขี้รอบแรกสองล้าน ขี้อีกสักรอบนึง แปะแปะ โอ้โหตายเลยเนี่ยฮะ โอ้โห คืออย่างที่บอกว่า หลายๆคลิปนะ <laughs> ขี้มันคือทุกอย่างจริงเว้ย ถ้าไม่ขี้ผมก็มีสิทธิ์ตายสูงเลยแหละไม่ขี้ก็ตีไม่เข้าเลยไง ถือว่าเมื่อกี้นี่คือดวงช่วยไว้แบบเยอะมากๆเลยติด critical จากกระดานมาเวลสิบเจ็ดใช่ไหมรู้สึก นะฮะ ผมอัพเขาให้เบิ้ลเป็นสิบสองก็คีสิบเจ็ดนะฮะอัพไว้เผื่อ อี ซี เอ ในอนาคตด้วยไงเพราะว่าผมคิดว่า ผมคิดว่าเบิ้ลนี่คือสำคัญต่อเขาแน่นอนนะครับผมจะได้การบวก damage เด้งไปอีกตรงนี้ นะฮะ มา คราวนี้มาลองโชว์อย่างเบโต้เหลือง อี ซี เอ ดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะได้โชว์หรือเปล่าแต่ตอนนี้น่าจะได้โชว์แหละเออ นะครับเพราะว่าช่องสาม ช่องสามเบโต้บลูเหลืองสะท้อนมันมือแน่ๆบอกเลย ถ้าเราไม่ได้ตายก่อนนะ ตรงนี้ต้องมาวัดดวงว่าเบโต้บลูห้าปีจะสามารถรอดหรือเปล่านะฮะ ห้าล้านเก้าจากห้าปีนะครับผม อืม แรงมากๆแรงมากๆ critical สามล้าน การันตีเบิ้ลสี่ล้านห้า เฮ้ย damage นี่คือมันไกลโลกแตกมากๆเลย เฮ้ยมึงให้เบโต้บลูเหลืองได้โชว์หน่อยดิ เดี๋ยว พอก่อน ดีนะไม่ขี้ไม่งั้นแม่งตายหาแล้วเมื่อกี้ โอ้โหซัดอยู่คนเดียวไม่เหลือให้ใครเลยฮะ ดูดิเบโต้บูเหลืองไม่ได้โชว์เลยอุตส่าห์ตีเรื่องสามล้าน ตีรอบแรกสามล้านหนึ่งอ่ะ ถ้ามันได้เบิ้ลสักสองสามทีแม่งโอ้โหสะท้อนเป็นสองล้านแน่ๆเบโต้บูเหลืองเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เบโต้บูห้าปีแม่งแย่งงานซะหมดเลยฮะ มันโหดเกินไปรับไม่ไหวเลยโอ้โหบ้าบอและบ้าบิ่นมากๆมา ได้เวลา boost damage เหมือนเดิมนะฮะ สองชิ้นทับกันไปเลยเบโต้บูเราได้ตีไปกี่รอบแล้ววะน่าจะเยอะพอควรแหละตรงนี้นะครับ ก็มาเลย damage ตั้งต้นของเบโต้บูเขียวในตอนนี้ไม่รู้จะแรงขนาดไหนแล้วนะ ต้องมารับชมกันนะฮะ ผมว่าถ้าเราใช้ทีมไปเมื่อกี้สองชิ้นติดต่อกันเนี่ย damage มันขึ้นมันขึ้นหลักเจ็ดล้านหกล้านได้ป่าวะ ได้ support จากไม้ตายเบโต้บูซูเปอร์อีกโอ้โหติดเบิ้ลเชดโด damage เบโต้บูเขียวแม่งแรงแน่ๆเพราะว่าซูเปอร์เบโต้สีฟ้าติดเบิ้ลนะครับ มันเป็นการบวก damage ให้กับเพื่อนไปอีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ damage เบโต้ของเราสี่ล้านเก้า ไม่ถึงห้าล้านเหรอวะ แต่ก็ถือว่าสูงแล้วแหละเออ เบิ้ลธรรมดาสองล้าน เบิ้ล เบิ้ลธรรมดาสองล้าน เบิ้ลธรรมดาไม่แตกต่างจากการโจมตีไม้ตายเลยอะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นเบิ้ลมันเบิ้ลธรรมดานะฮะ ถ้าธรรมดาสองล้าน critical ก็ถือว่าตีไม้ตายรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถ้ามันติดเบิ้ลเป็นไม้ตายมันจะขนาดไหนวะ สุดท้ายก็แล้วแต่เบโต้บูเขียวมันก็ยังคงแรงเรื่องด้าน damage ที่สุดเลยวะถือว่าแรงไม่แพ้ไม่แพ้ใครเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้าเบโต้บูนะ อืม แต่ก็ข้อเสียมีเยอะนะไม่ใช่ว่ามีแค่ความแรงอย่างเดียว คือภาพรวมอ่ะมันมันเทียบไม่ติดกับพวกตัวละครสมัยใหม่หรอกครับผมเพราะว่าสมัยใหม่นี่คือมันเก่งรอบด้าน เบโต้บูเขียวนี่คือยังมีจุดอ่อนเยอะเลยนะครับผมตรงนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยละกันแต่ว่า damage นี่คือมัน มันยังคนมันมันยังคงแบบว่า old school มากๆเลยนะ damage ของเบโต้บูเขียวเนี่ยมันยังคงแบบ ย้อนรำลึกถึงความหลังของผมเลยอ่ะมัน damage เด้งเรื่อยๆติดเบิ้ล ความลุ้นในการติดเบิ้ลความลุ้นในการติด critical เนี่ยโอ้โห ย้อนรำลึกเลยอ่ะ nostalgic มาก <laughs> คิดถึงจริงๆเลยวันวานของผมเองเนี่ยนะเออ คลิปนี้ก็กลายเป็นว่าเบโต้บูเขียวได้โชว์อยู่คนเดียวนะฮะไม่ใช่เบโต้บูเขียวได้โชว์คนเดียวเบโต้ห้าปีด้วยเบโต้บูเหลืองไม่ได้โชว์ความโหดเท่าไหร่นะเบโต้บูเหลือง อี ซี เอ เนี่ยแต่ก็คิดว่าทุกคนเนี่ย น่าจะรู้ถึงความโหดมันไปแล้วนะครับผมว่ามันโหดขนาดไหนสำหรับเจ้าเบโต้บูเหลืองก็เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะมานั่งทำคลิปของเขาแล้วกันว่ามันโหดยังไงนะเผื่อใครแบบเป็นคนเล่นใหม่นะเจ้าเบโต้บูเหลืองตัวนี้นะครับผมนี่ มันโหดมากๆนะเอาจริงแล้วอะแต่ว่ามันใช้จังหวะเยอะไงเออนั่นแหละเบโต้บูเหลืองที่ว่าไม่ได้โชว์เท่าไหร่แล้วนะครับเบโต้บูแดงกูไม่ได้โชว์หาเลยเลยฮะเบโต้บูแดง แอล อาร์ ไม่ได้โชว์อะไร <laughs> เอามาประกอบทีมเฉยๆนะครับตรงนี้นะครับผม นั่นแหละงั้นก็โอเคละกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีคำถามอะไรอยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยผมจะคอยตอบให้ตลอดงั้นก็โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย